อ่า สวัสดีครับ พบกันกับสำราญบ้านนา วิถีชีวิตยามค่ำคืน ยามค่ำคืนก็ สู้กับยุง นี่ อย่างน้อยเราก็มีพัดลมตัวใหญ่ มีที่ชงที่ชาร์จโน่นนี่นั่น ตั้งป้อม อืม อ่ามา อัปเดตกับข้าวครับผม ผัดกะเพราไก่ อืม ใส่พริกหยวก สั่งเขาไว้ตั้งตอนเช้าแล้ว ตั้งแต่ตอนเที่ยงไม่ใช่ตอนเช้า เอ่อ มาอุ่นกินตอนเย็น <coughs> แซ่บๆ เดี๋ยวจะได้เข้าไปตรวจในโรงงาน สักพัก เหมือนฝนมันจะลงหรือยังไงวะเนี่ย อืม <coughs> เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวโอ้ อะไรของมันวะเนี่ย อากาศ อันนี้เขาจะเรียกว่าต้นใบชะพลู ใบชะพลู พม่าชอบกินนะเนี่ย ใบเนี่ย มันเอาไปผัดไปอะไรของมัน <coughs> อ่ะ โอเคครับ อัปเดตชีวิตพอประมาณเดี๋ยวหาว่าขาดหาย <laughs> โอเค ขอบคุณครับ